อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของสิทธิการใช้ที่ดินนะคะชวนไปโฟกัสกับเรื่องสิทธิชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกับผืนป่าค่ะที่ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้ชวนภาครัฐนักวิชาการภาคประชาสังคมเนี่ยค่ะมาเป็นสักขีพยานในการรับมอบทะเบียนประวัติที่ดินที่พวกเขาเนี่ยค่ะใช้ประโยชน์แล้วก็อยู่อาศัยกันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีนะคะ ให้ดูหมุดนี้ค่ะทั้งคุณปุ้ยแล้วก็คุณ WEVO สื่ออาสาปักหมุดมาจากวัดแม่ลานคำตำบลสะเมิงใต้อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะพวกเขาค่ะปักหมุดมาในภาพเนี่ยค่ะสิ่งที่ประชาชนถืออยู่นะคะก็คือทะเบียนประวัติที่ดินของ80 ครัวเรือนค่ะที่เกิดจากการทำประชาคมหมู่บ้านแล้วก็ร่วมกันสำรวจข้อมูลชุมชนนะคะโดยการจับพิกัด GPS ที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ทำกินถาวรของบ้านแม่ลานคำแล้วก็บ้านป่าคารายแปลงค่ะมอบให้นะคะงานนี้มอบให้เป็นกำลังใจกับชุมชนในความพยายามร่วมกันทำข้อมูลค่ะ ในการใช้พื้นที่เพื่อให้เห็นถึงพิกัดแนวเขตในการอยู่ร่วมกันแล้วก็การจัดการพื้นที่ป่านะคะ
มันเริ่มต้นตั้งแต่ เราเห็นความสำคัญของข้อมูลครับ แล้วก็ เรานำคุยในชุมชน ว่าเราจะทำยังไงได้ข้อมูลมาบ้าง นำไปสู่ว่า เวลาจะไปทำ GPS หรือว่าจะทำข้อมูลมันต้องใช้ GPS เขาก็ไม่มาทำให้เราเพราะไม่มีนโยบายไม่มีเงินไม่มีงบมา แต่ว่าเครื่องที่ GPS เราซื้อเนี่ยขายข้าวบ้างระดมเงินกันบ้างนะครับ แล้วก็ไปซื้อแล้วก็เอามาวัดกัน แล้วก็ข้าวไปอบรม ชาวบ้านก็ไปแต่ว่าอาจารย์บางคนเขาก็ เอื้ออำนวยให้บ้าง มูลนิธิต่างๆอย่างเงี้ย เรียนรู้แผนที่อ่านแผนที่ต่างๆ พิกัด แล้วก็จดบันทึกนะครับพอเราทำเป็นก็เอาส่งทีไปอบรมแล้วก็กลับมาคุยกับชาวบ้านเราจะเริ่มต้นยังไง จดยังไง จดแปลงที่ดีก่อน แล้วก็ไปจดพื้นที่ป่าอะไรต่อไปยังไงครับจดรอบขอบเขตก่อนจดเสร็จแล้ว แล้วก็เลยมาลงในข้อมูลบันทึกเสร็จ แล้วก็ไปดาวน์โหลดเครื่องให้เขาต้องทำกันหลายรอบมากครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องราคาถูกบานจุได้ไม่เยอะ
อย่างที่คุณพฤกษ์เล่าค่ะกว่าจะได้ข้อมูลนี้มานะคะยากลำบากไม่ง่ายนะคะเพราะว่าชาวบ้านวัดกันเองเริ่มแรกเนี่ยค่ะไม่ค่อยจะมีความรู้แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์นะคะจึงได้อาศัยการระดมทุนแล้วก็ระดมข้าว ช่วยกันซื้อค่ะระดมได้ก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะคะประกอบกับมีมูลนิธิต่างๆแล้วก็นักวิชาการเนี่ยค่ะเข้ามาอบรมให้ความรู้เป็นพี่เลี้ยงให้กับการทำงานในครั้งนี้การเก็บข้อมูลเนี่ยค่ะทำได้ช้าหน่อยนะคะแต่ว่าก็ทำมาต่อเนื่องหลายปีค่ะพอได้ข้อมูลมาจึงได้จัดเวทีคืนข้อมูลแล้วก็ชวนภาคส่วนต่างๆทั้งปลัดอาวุโสอำเภอสะเมิงหัวหน้าหน่วยการจัดการต้นน้ำผู้นำชุมชนสภาลมหายใจเชียงใหม่และนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะมาร่วมงานเพื่อเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่การยอมรับในสิทธิการจัดการที่ดินของชุมชนค่ะ
ดูว่าเราได้ข้อมูล ชุดหนึ่งเราเหมือข้อมูลพื้นฐานเนาะ แล้วก็ที่จะขยับต่อเนี่ยเราก็จะได้ทาเรื่องป่าด้วยป่าที่เราทิ้งไว้ เมื่อก่อนเราเคยไปทาไร่ตรงนั้นแล้วก็เราไปพื้นที่ทางกีดัดเดอแล้วก็เดี๋ยวนี้มันคือไปป่าหมดแล้วเนาะ เราจะเก็บข้อมูลเหล่านั้น แล้วก็ให้มันได้โคทั่วแล้วก็จะได้เสนอให้ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่เข้าใจว่าเราไม่ใช่เราทำไปเรื่อยไปเรื่อยนะเราทำมีขอบมีเขตแล้วก็มีที่เราที่จะแบบที่อนุรักษ์ก็มีอ่ะ
เอกสารแผ่นนั้นวันนี้อาจารย์ก็พูดนะว่ามันไม่ใช่โฉนดมันเป็นแค่ก้าวแรกของชาวบ้าน มันยังต้องก้าวเดินต่อวันนี้อาจารย์เห็นพลังของชาวบ้านเต็ม10แต่อยู่ที่ว่าจังหวะก้าวต่อไปเพื่อที่จะใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพราะชาวบ้านเนี่ยได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้อย่างไรให้ชาวบ้านรู้สึกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันคือความชอบธรรมของเขานะ เขาไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ของราชการแต่เขากำลังเรียกร้องสิทธิ์ ที่เขาเนี่ยทำสืบทอดกันมาอย่างยาวนานอันนี้อาจารย์คิดว่ากระบวนการเหล่านี้ต่างหากที่สำคัญแล้วมันค่อยๆนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในปี2ปีนี้แต่ถ้ามันอาศัย องคาพยพหลายๆส่วนเนาะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนหนุนเสริมชาวบ้านอาจารย์เชื่อว่ามันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
แม้ว่าเอกสารทะเบียนประวัติที่ดินจะยังไม่ได้รับการรับรองแล้วก็มีสิทธิ์เชิงกฎหมายนะคะแต่ชุมชนก็หวังว่าข้อมูลเชิงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์และข้อมูลที่ทำกินนี้จะเป็นเครื่องมืออ้างอิงที่พวกเขาจะเสนอให้กับหน่วยงานภาครัฐใช้ในการแก้ไขปัญหาที่ดินแล้วก็ป่าไม้ต่อไปค่ะหรืออาจจะเป็นข้อมูลให้กับชาวบ้านนะคะได้ออกแบบการใช้ที่ดินให้ยั่งยืนมากขึ้นค่ะคุณวันวิสาคุณธีรเดชคะ
นี่เขาจะพึ่งพาตนเองเลย
ค่ะในหลายพื้นที่เราเห็นชุมชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะคะร่วมกันทำข้อมูลในการจัดการจัดสรรพื้นที่เนี่ยค่ะเราก็หวังว่าชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สูงหรือว่าในหลายๆพื้นที่นะคะจะมีการจัดการแล้วก็ได้รับการจัดสรรพื้นที่ทำกินอย่างเป็นธรรมนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณพธิดาครับ